สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยข้อมูลเรื่องโค้ชคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลล่าสุดเจมส์เพียร์สจาก The Athletic ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลได้ทำการแต่งตั้งหลุยส์แฟร์นันโด อีอูเบล โค้ชชาวบราซิลวัย สามสิบหก ปี เป็นหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชของอาร์เนอร์ สล็อตโดยอีอูเบลเข้ามารับตำแหน่งโค้ชพัฒนาศักยภาพนักเตะรายบุคคล คนใหม่ของสโมสร และจะเริ่มงานที่ลิเวอร์พูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ หลังจากได้รับใบอนุญาตการทำงานเรียบร้อยแล้ว การมาของอีอูเบลส่งผลทำให้แอรอนบิ๊กจะรับหน้าที่เป็นโค้ชลูกตั้งเตะของทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่แบบเต็มตัว หลังก่อนหน้านี้บิ๊กเคยทำงาน สอง หน้าที่ด้วยการเป็นโค้ชพัฒนาศักยภาพนักเตะรายบุคคล และโค้ชลูกตั้งเตะไปด้วยในเวลาเดียวกันส่วนประวัติการทำงานของอีอูเบลนั้น อีอูเบลมีประสบการณ์พัฒนานักเตะเยาวชนให้กับหลายสโมสรในประเทศบราซิล เช่นทีมกุยาบา ทีมแอตเลติโกมิเนโร และยังเคยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทีมแอตเลติโกมิเนโรมาก่อนอีกด้วย โดยระหว่างที่ทำงานให้กับลิเวอร์พูล อีอูเบลจะทำงานร่วมกับกลุ่มนักเตะลิเวอร์พูลชุดใหญ่ ทีมลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี และทีมลิเวอร์พูลชุด ยู สิบแปด ปี รวมถึงมีบทบาทสำคัญในการดูแลนักเตะเยาวชนที่ถูกส่งไปยืมตัวเพื่อสนับสนุนเส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ของพวกเขา โดยเขาจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาแข้งดาวรุ่งที่ถูกจับตามองอย่างลิโอ เอ็นกูโมฮา และเทนอนี่ นอกจากนั้นแล้วอีอูเบลยังสามารถสื่อสารได้หลายภาษาทั้งโปรตุเกส อังกฤษ รวมถึงพูดภาษาสเปนและเยอรมันได้บางส่วน อีกทั้งยังมีใบอนุญาตโค้ชระดับสูงอย่างคอมเมบอลโปรไซเซน ยูฟ่าเอไลเซน และยูฟ่าเออีลิทยูทไลเซน ทั้งนี้รายชื่อนักเตะที่อีอูเบลมีส่วนช่วยพัฒนาก่อนจะย้ายไปเล่นในลีกใหญ่ของยุโรปประกอบไปด้วย อิกอร์ไพซาโอ ของทีมมาร์เซย อิกอร์เคซุสของทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ ยานคูโต้ของทีมดอร์ทมุนด์ และอับเนอร์วินิซิอุสของทีมลียง นี่ก็เป็นเรื่องโค้ชคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็มารอดูไปด้วยกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วอีอูเบลจะช่วยพัฒนานักเตะลิเวอร์พูลแต่ละคนไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ และแอรอนบิ๊กจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการรับมือลูกโด่งและลูกตั้งเตะของคู่แข่งได้หรือไม่ เมื่อมาทำหน้าที่เป็นโค้ชลูกตั้งเตะของทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่แบบเต็มตัวเพียงหน้าที่เดียวนะครับ ประเด็นต่อมามาดูบทความที่น่าสนใจจากโจแอนนาเดอร์แคนกันนะครับล่าสุดโจแอนนาเดอร์แคนนักข่าวสาวสายหงส์จาก The East Anfield ก็ได้ออกมาเขียนบทความเจาะลึก สิบหก ข้อดีและร้ายของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ก่อนแข่งกับอาร์เซนอลในช่วงวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ข้อแรก เอ็นกูโมฮามีความนิ่งเกินวัย แม้เด็กอายุ สิบหก ปีส่วนใหญ่มักจะตื่นสนามง่ายเป็นพิเศษ แต่เอ็นกูโมฮาไม่ใช่เด็กแบบนั้น เอ็นกูโมฮายิงประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลอย่างใจเย็นราวกับเป็นนักเตะอาชีพมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว จนชล็อตถึงกับออกมาเล่าผ่านสื่อหลังจบเกมเลยว่านักเตะลิเวอร์พูลบางคนในทีมลิเวอร์พูล พากันพูดกันในห้องแต่งตัวว่านึกว่าเอ็นกูโมฮาจะจับบอลหนึ่งจังหวะก่อนยิงประตูซะอีก เอ็นกูโมฮาจึงเป็นนักเตะที่มีความนิ่งในการจบสกอร์ที่เกินวัยเป็นอย่างมาก ข้อต่อมาลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาในการปล่อยคู่แข่งคัมแบ็กเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันแล้วที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แต่กลับไม่สามารถกุมความได้เปรียบและปล่อยให้คู่แข่งคัมแบ็กได้ชล็อตจึงจำเป็นต้องหาวิธีการจัดการปัญหานี้ให้ได้เพื่อทำให้ทีมลิเวอร์พูลกลับมาเก็บคลีนชีทให้ได้อีกครั้ง ข้อต่อมาการได้เห็นคอนเนอร์แบรดลีย์ลงสนามในเกมที่แข่งกับนิวคาสเซิลในฐานะตัวสำรองถือเป็นสัญญาณที่ดีแม้ฟอร์มของแบรดลีย์ในช่วงนี้ยังไม่เข้าที่ก็ตามแต่การมีแบรดลีย์ช่วงที่ฟิมปงเจ็บยาวย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่า ข้อต่อมาชล็อตมักเปลี่ยนตัวนักเตะขัดความรู้สึกแฟนบอลในเกมที่แข่งกับนิวคาสเซิลหลังลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวเอกิติเก้ออกจากสนามในนาทีที่แปดสิบลิเวอร์พูลก็ขาดตัวพักบอลในแดนหน้าอย่างชัดเจนจนต้องถอยลงมาตั้งรับลึกและเปิดพื้นที่ให้นิวคาสเซิลได้เล่นอย่างที่ต้องการแม้การเปลี่ยนตัวเอกิติเก้ออกจากสนามจะเป็นการเปลี่ยนตัวเพราะชล็อตมองว่าเอกิติเก้ยังฟิตไม่พอแต่การตัดสินใจเปลี่ยนตัวของชล็อตในช่วงนี้สร้างความงงงวยและขัดความรู้สึกแฟนบอลหลายครั้ง ข้อต่อมาโซบอสไลสำคัญกับทีมมากแม้ในเกมที่แข่งกับนิวคาสเซิลโซบอสไลจะลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแต่โซบอสไลก็ทำหน้าที่ได้ดีและทำงานหนักมากเพื่อทีมอีกทั้งยังมีส่วนสำคัญทำให้ลิเวอร์พูลได้ประตูชัยอีกด้วยแม้การหลอกปล่อยบอลให้เอ็นกูโมฮาจะไม่นับเป็นแอสซิสต์แต่ตอนนี้โซบอสไลเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถ drop เป็นตัวสำรองได้ข้อต่อมาโกนาเต้น่ากังวลผลงานที่ผ่านมาของโกนาเต้ในช่วงนี้สะท้อนให้เห็นว่าโกนาเต้ดูฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัดการดวลชนะคู่แข่งที่เคยเป็นจุดแข็งของโกนาเต้ได้กลายเป็นจุดอ่อนบางทีกระแสข่าวเรื่องทีมมาดริดอาจมีผลกระทบต่อสมาธิของโกนาเต้หากลิเวอร์พูลซื้อกองหลังเพิ่มสำเร็จช่วงท้ายตลาดก็น่าจะมีความเป็นไปได้ที่โกนาเต้อาจถูกลดบทบาทลงข้อต่อมาเกมรุกยังคงต้องปรับปรุงในเกมที่แข่งกับนิวคาสเซิลตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบเจ็ด จนถึงนาทีที่เอ็นกูโมฮายิงประตูชัยให้กับทีมได้ลิเวอร์พูลไม่สามารถสร้างค่า เอ็กซ์ จี ได้เลยค่า เอ็กซ์ จี เป็นศูนย์อีกทั้งยังถูกคู่แข่งยิงคืนอีกสองลูกอีกด้วยทั้งที่ทีมคู่แข่งเหลือนักเตะสิบคนแม้ว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายชนะแต่รูปเกมส่วนใหญ่นิวคาสเซิลคุมเกมได้เหนือกว่าลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเกมรุกของทีมลิเวอร์พูลจึงยังเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงข้อต่อมาลิเวอร์พูลยังจำเป็นต้องเสริมทัพแม้ช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะใหม่หลายรายแต่ทีมลิเวอร์พูลยังคงขาดตัวเปลี่ยนเกมในเกมที่แข่งกับนิวคาสเซิลในม้านั่งสำรองมีผู้เล่นแนวรับถึงห้าคนรวมผู้รักษาประตูแต่กลับมีกองหน้าเพียงสองคนเท่านั้นข้อต่อมาฟานไดค์ยังคงยอดเยี่ยมเกมล่าสุดฟานไดค์เล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากแม้จะถูกแอนโทนีกอร์ดอนทำร้ายร่างกายแบบไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งในเกมล่าสุดฟานไดค์สกัดบอลสำเร็จมากที่สุดในสนาม โดยสกัดบอลสำเร็จ สิบสาม ครั้ง โดยมีถึง สิบ ครั้งที่เกิดจากจังหวะโหม่ง แม้ฟานไดค์จะอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว แต่ฟานไดค์ยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม เหมือนวันแรกที่เขาย้ายมา ข้อต่อมาลิเวอร์พูลต้องเล่นเกมรับให้ดีกว่านี้ ชล็อตยอมรับหลังจบเกมว่าการรับมือกับลูกโด่ง ลูกทุ่มและลูกตั้งเตะของคู่แข่ง เป็นจุดที่ลิเวอร์พูลรับมือได้ไม่ดีในตอนนี้ นอกจากนั้นแล้วแท็กติกการเล่นด้วยการให้กองหลังดันไลน์สูง ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเกมรับของลิเวอร์พูลจึงยังเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้ ข้อต่อมาเคอร์เคสยังต้องปรับตัว ความผิดพลาดของเคอร์เคสในเกมล่าสุดทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตู ช่วงนี้เคอร์เคสจึงยังต้องปรับตัวและเรียนรู้ต่อไป หลายคนยังคงเชื่อว่าเคอร์เคสจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมลิเวอร์พูลในอนาคตได้ ข้อต่อมาเอกิติเก้คือกองหน้าที่รอคอย การยิงได้ สาม ประตูจากการลงเล่น สาม นัด โดยทุกประตูที่ยิงได้เป็นการจบสกอร์ที่เฉียบคม ถือเป็นเรื่องที่เหล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเฝ้ารอกันมานาน แม้ตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลยังคงต้องการตัวอิซัค แต่เอกิติเก้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถตอบโจทย์ที่ลิเวอร์พูลต้องการจากนักเตะกองหน้าได้ ข้อต่อมากราเฟนแบร์กต่อยอดฟอร์มเก่งของตัวเองได้ แม้ในเกม Community Shield และเกมนัดเปิดฤดูกาลกราเฟนแบร์กจะไม่ได้ลงเล่น แต่กราเฟนแบร์กก็กลับมาช่วยเหลือทีมได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการยืนคุมพื้นที่แดนกลางได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมลิเวอร์พูลได้อีกด้วย การได้กราเฟนแบร์กกลับมาช่วยเหลือในช่วงที่อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ไม่ฟิตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ข้อต่อมาการขาดแม็กลิสเตอร์ส่งผลกระทบกับทีม ทำให้ทีมลิเวอร์พูลขาดนักเตะสายพลังงานที่มาคอยขับเคลื่อนเกม และทำให้ทีมลิเวอร์พูลขาดความดุดัน ซึ่งเรื่องนี้ส่งผลกระทบให้เห็นอย่างชัดเจนในเกมนัดล่าสุด ตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลจึงทำได้แค่หวังว่าแม็กกาจะฟิตทันลงแข่งกับอาร์เซนอลได้ ข้อต่อมารอดเจ็บตัวแบบหวุดหวิดในเกมล่าสุด นักเตะนิวคาสเซิลเลือกที่จะเล่นหนักใส่นักเตะลิเวอร์พูลแต่กลับเป็นทีมนิวคาสเซิลเสียเองที่นักเตะตัวเองบาดเจ็บเพราะการเล่นหนักใส่นักเตะลิเวอร์พูลและข้อสุดท้ายชนะได้แม้ไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด หากเกมทั้งสองนัดช่วงเปิดฤดูกาลลิเวอร์พูลไม่สามารถชนะบอร์นมัธและนิวคาสเซิลได้ ผู้คนก็จะพากันจับจ้องไปที่จุดอ่อนของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ แต่สองเกมแรกลิเวอร์พูลเก็บได้หกคะแนนเต็ม และยังมีบทเรียนให้เรียนรู้ การที่ทีมลิเวอร์พูลยังหาทางเอาชนะคู่แข่งได้ แม้ทีมยังไม่ลงตัวเต็มที่ ถือเป็นสัญญาณเชิงบวก ก่อนแข่งกับอาร์เซนอลซึ่งจะเป็นบททดสอบสำคัญก่อนเบรกทีมชาติ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทความที่น่าสนใจจากโจแอนนาเดอร์แคนที่ออกมาเขียนบทความเจาะลึกข้อดีและร้ายของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้จากมุมมองของเธอนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ ข้อดีและร้ายของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้สำหรับคุณแล้วคือเรื่องอะไรกันบ้างครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้มาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะกันนะครับ เรื่องแรกพอจอยได้ออกมารายงานว่าสเตฟานไบเซติกกองกลางดาวรุ่งเตรียมอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลนี้ เพื่อทำงานและพัฒนาฝีเท้าภายใต้การดูแลของอาร์เนอร์ สล็อตและทีมสตาฟโค้ชของสโมสร การที่ไทเลอร์มอร์ตันย้ายไปร่วมทีมลียงและเจมส์แมคคอนเนลเตรียมถูกปล่อยยืมตัวในไปอาแจ็คทำให้ลิเวอร์พูลต้องการเก็บไบเซติกไว้กับทีม เพื่อสานต่อผลงานที่เจ้าตัวได้ทำไว้ได้อย่างโดดเด่นระหว่างการยืมตัวที่ลาสพาลมัสในฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้ไบเซติกยังถูกนับรวมอยู่ในโควต้านักเตะโฮมโกรนสำหรับการแข่งขันฟุตบอลสโมสรยุโรปภายใต้การจัดการของยูฟ่าอีกด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับพอจอยยังรายงานเพิ่มเติมผ่านบทความอีกว่ามาร์คเกอีต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลจริงๆแต่ลิเวอร์พูลประเมินค่าตัวเกอีประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์แต่พาเลซประเมินค่าตัวเกอีประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งสาเหตุที่พาเลซตั้งราคาเกอีไว้สูงก็เป็นเพราะพาเลซต้องแบ่งกำไรจากการขายเกอีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเชลซีต้นสังกัดเดิมของเกอี เกอีเข้าใจเป็นอย่างดีว่าเรื่องของเขากับลิเวอร์พูลยังคงต้องลุ้นกันต่อไปจนถึงวันที่หนึ่งกันยายนหลังจากที่ผ่านมาเกอีได้ออกมาปฏิเสธความสนใจจากสโมสรใหญ่ๆอื่นๆในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามเกอีก็พร้อมอยู่กับพาเลซอีกหนึ่งปีเช่นกันเพื่อรอย้ายฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พาเลซไม่อยากให้เกิดขึ้นปัญหาเรื่องการซื้อตัวเกอีระหว่างพาเลซกับลิเวอร์พูลนอกจากจะเป็นเรื่องค่าตัวแล้วอีกหนึ่งปัญหาก็คือพาเลซยังหาตัวแทนเกอีไม่ได้โอลิเวอร์ กาสเนอร์ผู้จัดการทีมพาเลซจึงไม่สบายใจหากพาเลซปล่อยเกอีย้ายทีมอีกทั้งพาเลซก็ยังไม่สามารถตามหาตัวแทนชาลูบาที่ถูกเชลซีเรียกตัวกลับได้อีกด้วยเรื่องต่อมาโรมาโน่ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงเจรจาเรื่องเกอีกับพาเลซอย่างต่อเนื่องอยู่ตอนนี้ลิเวอร์พูลพร้อมแล้วที่จะจ่ายเงินมากกว่า สามสิบ ล้านปอนด์เพื่อทำให้ข้อตกลงนี้สำเร็จแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับพาเลซว่าจะหาคนมาแทนที่เกอีและยอมปล่อยเกอีหรือไม่แต่ที่แน่ๆเกอีได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นและเรื่องสุดท้ายโรมาโน่ได้ออกมารายงานข่าวเรื่องอิซัคว่าลิเวอร์พูลยังคงจะพยายามซื้ออิซัคมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลไม่ยอมแพ้เหมือนอิซัคที่ไม่ยอมแพ้ในการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลหลังก่อนหน้านี้อิซัคได้แจ้งกับคณะผู้บริหารของนิวคาสเซิลไปแล้วว่าต้องการย้ายออกจากทีมและไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่แม้ว่าการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับนิวคาสเซิลก็ตามนี่ก็เป็นข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลช่วงนี้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะครับช่วงนี้ก็พูดได้แค่นี้จริงๆนะครับแต่อย่างน้อยในวันนี้แหล่งข่าวที่มีชื่อเสียงและเชื่อถือได้อย่างพอจอยรวมถึงโรมาโน่ก็ยังคงยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะเอาเกอีและอิซัคให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนจะสำเร็จหรือไม่นั้นก็มารอดูคำตอบไปด้วยกันนะครับผมทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาเล่าในคลิปวันนี้ครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม